โอ้โห พี่น้องหน่วยแหลกแหกมัน แสบๆเหมือนกันครับผมมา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  กดซ่อนน้ำจิ้มมันในถ้วยแบบใหญ่ๆนะพี่น้อง โอ้ย มาครับมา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  หอยปังเป็นหอยแบบกินได้เบิดโตนะครับพี่น้องแซ่บๆครับ กรุบๆน้อง สวัสดีครับพี่น้องจ่าเอ๋กินแซ่บนะครับพี่น้องวันนี้ได้หอยปังครับพี่น้องหอยปังจิ้มซีฟู้ดนะครับมาฝากพี่ตัวน้องมาสู่พี่น้องกินครับผม มาด้วย น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับพี่น้องแบบ เกี่ยวใหญ่ๆเต็มๆนะครับพี่น้อง เผ็ดแบบ เข้มข้นนะครับพี่น้องเผ็ดเปรี้ยวหวานนะครับผักกาดผักแกมวันนี้ได้สลัดนะครับพี่น้องกรอบๆเลยนะครับแล้วก็แตงกวาถั่วพูนะครับพี่น้องแล้วก็ มีพริกสดนำนะครับพี่น้องมา แซ่บๆน้องกันครับพี่น้องหอยปังหอยปัง เป็นใส่ไงคัดพิเศษนะครับพี่น้อง ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดมาอย่างดีเลย แซ่บๆน้ำกันครับผม โอ้โห พี่น้องหน่วยแหลกแหกมัน แซ่บๆน้ำกันครับผมมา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  กดซ่อนน้ำจิ้มมันในถ้วยแบบใหญ่ๆนะพี่น้อง โอ้ย มาครับมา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  หอยปังเป็นหอยแบบกินได้เบิดโตนะครับพี่น้องแซ่บๆครับ กรุบๆน้อง ตัวผู้ เติมเพชรจังเลยพี่น้อง แตงกวา พี่น้อง จะหน่วยใหญ่ครับผม มึงเลยพี่น้องน้ำจิ้ม ถ้วยใหญ่ เต็มเต็ม อุ้ยหลุดมือพี่น้องหลุดจากไม้แล้ว ถ้วยใหญ่เต็มพิกัดพี่น้องโอ้ย แบบกรอบๆ สุดยอดพี่น้อง ฉ่ำๆหวานๆ จิ้มแบบสะใจพี่น้อง โอ้โหพี่น้องเบิ่ง อู้เนื้อกรุบกรุบหวานๆพี่น้องหวานแห้งรอบนี้ โอ้โหพี่น้องเบิ่ง เบิ่ง มีน้ำพี่น้อง มะระขี้นกมะระขี้นกกรอบๆ หน่วยใหญ่แฮงพี่น้อง โอ้ย เป่า มีนั่งอยู่ ในค่ายนะพี่น้องหลังเลิกงาน บรรยากาศตอนแลงๆครับด้านหลังเป็นสวนเศรษฐกิจนะครับของค่าย บรรยากาศดีครับวันนี้พี่น้อง ฝนเพิ่ง ลงมาใหม่ๆนะครับ ฉ่ำๆพี่น้อง จิ้มแบบ มาแบบ เต็มแก้วนะครับพี่น้องเนี่ย ใหญ่เลย หน่วยท้ายพี่น้อง ใส่อัน นั้นเข้าไปเห็นผลเลย ใส่จินดาเข้าไปพี่น้องพริกแดงจินดา เหงื่อซัดออกพี่น้องโอ้ยส่วงล่ะ สุดยอดครับพี่น้อง หอยปังนะครับบ่ผิดหวังจักเทื่อนะครับสำหรับจ่าเอนะครับ เพราะว่า ล้างแล้วก็ต้มเครื่องสมุนไพรอย่างดีนะครับ พี่น้อง ใส่เกลือใส่ชูรสจักหน่อยนะครับ พี่น้อง กินสาบกินข้าวบ่มีนะครับ เคี่ยวกรุบๆนะครับ กินได้ฮอด ไส้ฮอด ก้นมันนะครับ พี่น้องเพราะว่า หอยที่จ่าเอเอามาเฮ็ดก็คือจะเอามา ขังไว้ซะก่อนนะครับ1 ถึง 2 คืนนะครับ พี่น้องแล้วก็เอามาพักไว้ให้มันคายน้ำนะครับ แล้วก็จะเอามาต้มจะได้รสชาติแบบ ฉ่ำๆกรุบๆกรอบๆนะครับ พี่น้องแล้วก็ บ่เหนียวกรอบหวาน แซ่บนะครับ พี่น้องเอา ก็เป็นมาสำหรับที่นี้นะครับพี่น้องเนาะจ่าเอก็ขออนุญาตไว้ส่ำนี้นะครับก่อนจากกันก็จังใดก็ขออนุญาตฝากพี่ฝากน้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจส่องหน่อยเนี่ยนะครับส่วนคลิปหน้าจ่าเอจะมีหยังมาฝากพี่ตอนน้องมีหยังมาสู่พี่น้องกินติดตามคลิปต่อไปคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ